อ่ะตอนนี้พี่กิตก็อยู่ที่จันทบุรีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเซเว่นหาดเจ้าหลาวมีรถเหล็กมาจเด็ดขายหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนครับ
อ่ะ ลงไปดูกันเลยครับทุกคนกว่าจะมาถึงนี่ก็มืดค่ำพอดีแล้วครับนี่ครับเซเว่นหาดเจ้าหลาวนะครับนี่ครับ สาขานี้ครับเข้าไปดูกันเลยโอ้โหคนเยอะอยู่นะนี่ครับนี่ขนาดมืดแล้วนะเนี่ย โอ้นู่นมองเห็นไกลๆแผนกรถเหล็กอยู่ตรงนู้นนะ เออนี่นี่นี่เห็นแวบๆอยู่เนี่ยอ่ะ มาดูกันอ่าเจ้าหนูมาดูอะไร <laughs> เอ้ยนี่ไงโอ้โหมีฮอตวีก็มีนะโอ้นี่รถอะไรเนี่ยรถการ์ตูนอะไรเหมือนโดนัทนะโอ้โหแมคลาเรนแจมคันนี้นะลายแข่งคันสีฟ้าๆนะแล้วก็เฮ้ยอะไรอะไรเหมือนเรือนะทุกคน เหมือนเรืออะไรของดิสนีย์นะครับคันนี้นะอ่ะมาดูฝั่งมาจเลตนี่มีช็อกโกแลตนะรถตู้ ที่หนึ่งนะ Volkswagen ที่หนึ่งแล้วก็อ่านี่รถตู้รถฉุกเฉินรถพยาบาลนะครับก็มีขายเหมือนกันนะถัดมาฝั่งนี้อ่ารถพยาบาลดูไบแล้วก็สวิฟก็มีนะอ่าถึงแม้จะอยู่ไกลก็ยังมีครับสวิฟน่าจะครบเลยครับสีเหลืองสีน้ำเงินสีขาวเนี่ย ซูซูกิสวิฟก็มีขายนะครับอ่าใครมาเที่ยวหาดเจ้าหลาวแวะมาจัดได้แล้วก็นี่ครับล้ออุ้ยดูก่อน ล้อเดือนสิบสองด้วยนะ เออมีอยู่สามล้อนะ อ่ะคงไม่มีเวลาส่อง <laughs> สงสัยจะได้สุ่มไปสักกล่องหนึ่งแล้วครับทุกคนนะเออนะนะเอาอันไหนดีนะครับสุ่มล้อไปสักกล่องหนึ่งเลยแล้วกันนะครับอืมอันนี้ดูหน้าดูหน้าดูตาแล้วก็จัดล้อนี้ไปแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์สักนิดครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยว่าว่าสุ่มล้อที่เซเว่นหาดเจ้าหลาวจะได้รถอะไรอ่ะล้อนี้ก็ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับทุกคนอ่ะจัดแชมพูไปสระผมด้วยเผื่อเล่นน้ำทะเลอ่ะ นี่มาแล้วนะมากรีดกันดูเลยนะ สุ่มล้อที่เซเว่นหาดเจ้าหลาวนี่ครับนี่สาขานี่เลยนะเซเว่นหาดเจ้าหลาวนะครับอืมนะได้เป็นรถอะไรเอาแกะมาเลยไม่ซีเรียสสุ่มดูสนุกสนุกเอาสุ่มอยู่หน้าประตูนี่แหละ <laughs> นะครับทุกคนเอาเก็บมีดแป๊บหนึ่งเก็บคัตเตอร์เอามาเปิดเปิดดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไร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  อึ๊บ โอ้ย โอ้ยลัมโบกินี่ทุกคนลัมโบกินี่ฮูราแคน คันสีน้ำเงินโครเมียมนะอยู่ในเซ็ตโครเมียมนะครับอ่า <laughs> ได้ลัมโบกินี่ฮูราแคนอ่ะจะว่าไปแล้วคันนี้ก็ซื้อไปแล้วครับหลายรอบเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้มาสุ่มที่เซเว่นหาดเจ้าหลาวได้ลัมโบกินี่ฮูราแคนสีน้ำเงินโครเมียมครับทุกคนครับโอเคนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตด้วยนะครับ